สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม พบกับรายการพากินพาฟิน และผมแม็กอิสรินมันป้องตัว เรียกอาซาก็ได้ครับ วันนี้พามากินอาหารที่ร้านถังถังหม่าล่าทัง สาขาพุทธบูชา หิวแล้วใช่ไหม ไปกันเลย สำหรับการเดินทางมาที่ร้านถังถังหม่าล่าทัง สาขาพุทธบูชานะครับ ก็สามารถที่จะปักหมุดมาได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะแบบอธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ดีขึ้นนะฮะเอ่อถ้าใครเคยดูคลิปเราก็จะรู้ว่าเราเคยมารีวิวร้านอาหารฮาลาลที่อยู่ในโซนนี้แล้วนะครับ ก็อันนั้นก็สามารถใช้ได้ อธิบายคร่าวๆก็คือ เราจะเริ่มจากสามแยกประชาอุทิศตัดพุทธบูชานะครับนะฮะตรงสามแยกนะครับ แล้วก็มุ่งหน้ามาทางพุทธบูชานะครับ ตรงมาเรื่อยสังเกตเห็นปั๊มปตทขวามือนะครับ แล้วก็ทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับซอยพุทธบูชา สี่สิบสาม เลยนะครับ ก็ลองดูซอยแล้วกัน เห็นป้ายซอย สี่สิบสาม ผ่านปตทด้านขวามือ ป้าย สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เตรียมเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ มันจะมีต้นไม้บังนิดนึงนะครับ เข้าไปที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ที่เราเคยมากินก็จะเป็นปอประทีปนะครับ ปอประทีปที่เป็นฮาลาลนะ ก็อยู่ในย่านเดียวกัน ยังไงก็อย่าลืมแวะมานะครับ พาพากินพาฟินวันนี้พามากินอาหารที่ร้านถังถังหม่าล่าทังสาขาพุทธบูชานะครับ ซึ่งร้านเขาเนี่ยจะมีหลากหลายสาขามากกระจายอยู่ทั่วไป แต่ว่าวันนี้เราเลือกมาที่ร้านสาขาพุทธบูชานะครับ วิธีการในการตักคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่บุฟเฟ่ต์แต่ว่าเราสามารถตักเลือกได้ตามใจที่เราชอบกินเลยนะครับเนี่ยอันดับแรกก็จะหยิบกะละมังนะครับ กับกะละมังเล็กสำหรับเนื้อนะครับ อันนี้เฉพาะเนื้ออย่างเดียวนะครับ เนื้อจะเป็นขีดละ สี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่น สามสิบเก้า ทั้งผักทั้งลูกชิ้นอะไรได้หมดเลย ใส่ไปให้เต็มกะละมังนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเลือกกัน อันดับแรกเรา ที่เราอยากกินนะครับตู้นี้ ตู้เย็นด้วยนะดีแบบนี้คงความสดได้นะครับ นี่เห็นไหมเข้ามาดูกันไหมล่ะนี่ ผักบุ้งหน่อยไหมผักบุ้งผักกาดนะเพื่อสุขภาพ เราก็แบบส่วนใหญ่เราจะแพ้เสียงในหัว เราจะกินน้อย เราจะกินเนื้อเป็นหลัก นะครับไม่เป็นไรเอานิดๆหน่อยๆนะครับผักมา มีปวยเล็กมีกวางตุ้งผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เนาะนะครับ เอาผักก่อนนะเบื้องต้นแล้วก็ เห็ดมีเห็ดด้วยนะ เห็ดนิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็เห็ดนิดนึง ใช่ไหมอันนี้ แล้วก็สาหร่ายเนาะ เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวไปดูนะครับตอนตักเสร็จแล้ว โอ้โหยาวเลย ตัดก่อนไหม เส้นอูด้ง วุ้นเส้นกินตอก เต้าหู้ชีสหนึ่งอัน ลัคกี้แบ็ก ชีส ปึ๊บเข้าไป มีให้เลือกเยอะเลย เป็นของน่ากินทั้งนั้นเลย นี่คืออะไรวะเนี่ย ไก่เชียงโอ้ อืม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  โอ้โห มันแข็งอะบางมันจะแข็งแข็ง เฮ้ยไม่ต้องถ่ายต่อยาวนะตัดก่อนก็ได้ ครับตักอย่างอื่นมาแล้วยกเว้นเนื้อสัตว์นะครับเดี๋ยวมาตักเนื้อสัตว์กันต่อ โอ้กินเก่งเหลือเกินนะครับ เราชอบกินปลาหมึกกรอบอ่ะนะนิดนึงแล้วกัน ปลาหมึกกรอบ เนื้อสัตว์เราจะตักจริงจังนะครับเมื่อกี้เราตัก อย่างเล็กอย่างน้อย โอ้โหชามนี้เท่าไหร่กันเนี้กินเต็มที่เลย กินไปกินมาเลยเลยเลยราคา เลยราคาบุฟเฟ่ต์ซะอีก อืม ได้ไหมได้ไหม โอ้กินเก่งซะด้วยเอามา แล้วก็มีแบบมีไข่ปลาหมึกด้วยอ่ะ น่ากินจังแต่ว่าเราไม่กินนะฮะเรานี่ เรามาอันนี้เป็นเนื้อไก่นะน่าจะใช่ไหมเขาแบ่งโซนไว้แล้ว เนื้อวัวน่าจะอยู่ฝั่งนี้เป็นแบบเล่นเนื้อสไลด์เลย โอ้ดูดีอ่าเรากินเนื้อแบบ นี่ครับเนื้อเราแยกมาใส่กะละมังนะครับเนื้อ แยกมาใส่นี้ กินหมดป่ะเนี่ยเยอะขนาดนี้ โอ้โหได้ดูนะครับ เยอะไหมอลังการไหมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกน้ำซุปเนาะหรือถ้าใครจะชอบกินแบบแห้งๆ ก็ไปผัดได้ เราจะเลือกเป็นวันนี้เลือกเป็นซุปกระดูกนะครับ อ่าไปไปจ่ายตังค์กัน กระดูกวัวครับ อือฮึน้ำดื่ม เอ่อ เป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับไม่เป็นไรอ่าอันนี้สั่งต่างหากใช่ไหมอ๋อ เอาไข่เค็มหนึ่งชุดแล้วกันครับ อืม ครับผมอ่า
ฟองหนึ่ง แฮปปี้แบ็คหนึ่ง
ครับ หลังจากที่เราตักอาหารนะครับ แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักแล้วคิดเงินนะครับ ก็จะได้เอ่อแท็กมานะครับ เป็นพวงนี่บอกว่าเราคิวที่เท่าไหร่ เวลาเขามาเสิร์ฟเขาก็ดูตามเลขนี้นะครับ ออเดอร์เราก็จะไม่ผิดนะครับ ถัดไปนี่มาดูบิล กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ามองว่าบุฟเฟ่สามเก้าเก้านะครับ วันนี้เราจัดไปสามเก้าหกนะเกือบสามเก้าเกือบได้บุฟเฟ่แล้ว <laughs> แต่ว่าอันนี้เรามีเพิ่มซาลาเปาลาวามานะครับ เริ่มมีเพิ่มซาลาเปาลาวามาแล้วกินเนื้อพอสมควรแหละนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วร้านสไตล์นี้มีประโยชน์กับคนที่กินเลือกกินเฉพาะที่เองชอบแล้วก็กินน้อย หลายคนมองว่าเออแต่อย่างผมเป็นคนกินเยอะผมอาจจะกินบุฟเฟ่ต์แล้วเหมาะกว่า แต่ว่าสำหรับสาวๆนะครับ ที่กินน้อย แล้วรู้สึกว่ากินบุฟเฟ่ต์แล้วไม่คุ้ม เรากินอย่างนี้ก็ได้ สามารถคุมคุมแคลได้ เลือกสิ่งที่เราชอบได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนยุคใหม่ที่แบบเออกินได้ยังกินแบบสนุกสนาน แต่ก็ไม่ได้กินเยอะจนเกินไป ไม่ได้รู้สึกว่าจ่ายเยอะต้องกินเยอะเพื่อเสียดายอะไรเงี้ยดังนั้นเราเลือกกินสิ่งที่เราชอบ แล้วก็คุมน้ำหนักได้คุมการกินได้ ผมว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจและก็ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังที่เขาปรุงมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ส่วนน้ำก็เลือกในตู้เย็นนะ ว่าจะเรากินน้ำเปล่าดีกว่า เพื่อซึมซับรสชาติให้อย่างเต็มที่ หรือจะกินโซดาก็ได้นะครับ มีให้เลือกหลายอย่าง มีชา มีหวังเหล่าจี มีอะไรแบบเครื่องดื่มยอดฮิตของร้านหม่าล่านะรสรสความเผ็ดอะไรมีหมดนะครับอ่ะชิม เมื่อกี้เต้าหู้ไปแล้วเนาะเต้าหู้ปลาอะไรอีกน่าสนใจอันนี้นี่ดูดี อันนี้เป็นจะเรียกว่าถุงแซลมอนทองคำอะไรไม่รู้ถุงนี้เขาตั้งชื่อมาเรากินดูอ่ะกินกินกัดเข้าไปแซลมอนข้างในเป็นแซลมอนข้างนอกเป็นปลาอะไรปลาซูริมิห่อแซลมอนดูดีนะอืมต่อไป นี่ชอบมากเลยอันนี้ อันนี้คือลูกชิ้นแคะลูกชิ้นแคะหากินยากสมาลองชิมก็จะเป็นเต้าหู้กับกับลูกชิ้นปลา อืมชอบชอบนี่อันนี้คือเบคอนไก่ ก็มีแบบแบรนด์ของมุสลิมหลายแบรนด์ที่ทำเบคอนไก่มาขายนะครับ อืม หอมกลิ่นลมควัน แล้วก็มี นี่สาหร่าย ใช่วากาเมะไหมน่าน่าจะใช่ อืม เพื่อให้รสชาติมันมีความ หวานสาหร่ายมากขึ้นครับ ก็มีอีกมากมายหลายหลายหลากหลายอะไรที่น่าสนใจ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลานะครับ ที่เป็นแบบทอด ทั่วๆไป ใช่ไหมที่เหมือนกินกับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ อืม อันนี้ ผมชอบมากเลยก็คือ รากบัว ชอบรากบัวอีกแล้วนะครับ รากบัว มันไหลมันไหล อืม หวาน เยอะแยะมากมายอ่ะอธิบายไม่ถูก อันนี้ก็เป็นฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้มวนทอด เยอะอ่ะ อืม ใส่มาเนี่ย มีแบบชุ่มฉ่ำหนึบหนับ สลัง ชอบชอบ ลูกชิ้นเขาเยอะมากนะ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ก็ต้องไปดูชื่อเอานะแต่ผมชอบนี้มันดูดีถึงแม้ว่าจะเป็นไก่ก็ตาม มีความเป็น แฮม แฮมไก่อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรา เตรียมอาหารมื้อนั้นต้องแวะมาลองดูเองมีให้เลือกเยอะมากถูกใจจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวกินอาหารเดี๋ยวมาคุยกันต่อ ครับ เกลี้ยงเลยเหมือนคนกินแบบข้าวหนึ่งกะละมังพอเห็นแล้วตอนมาหมดแล้วก็คิดว่าชามใหญ่เป็นกะละมังเหมือนกันนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเหมือนกับตรงกลางระหว่างตามสั่ง à la carte แล้วก็บุฟเฟ่นะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกสิ่งที่เราชอบมากินได้ เอ่อราคาอาจจะใกล้เคียงนะครับสำหรับคนที่กินเก่งกินเยอะแต่สำหรับคนกินน้อยผมมองว่ามันสามารถกินตามปริมาณที่เราจำเป็นที่เราต้องการได้แบบ ค่อนข้างชัดเจนนะฮะแล้วก็มันจะช่วยลดปัญหาเรื่อง food waste นะครับเกี่ยวกับอาหารที่ทิ้งสิ้นเปลืองต่างๆเราก็จะแบบเราจ่ายเองเราจ่ายเท่าที่กินเราก็จะกินเท่าที่จ่ายคือพยายามจะว่าไม่ไม่ตักมาเยอะจนเกินไปแล้วก็ให้พอดีอิ่มแล้วก็กินหมด เสียดายตังค์ที่จะจ่ายไปแล้วจะกินหมดแน่นอนดังนั้น อันนี้ก็เป็นทางที่ดีมากๆในการแก้ปัญหาเรื่องการอาหารทิ้งซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญกันที่เราจะต้องกินเหลือทิ้งขว้างอะไรเงี้ยไม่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 เหมาะสมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังสำหรับคนที่มาครั้งแรกก็อาจจะแบบโหยตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยอยากกินทุกอย่างเลย ตักเต็มที่เลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็อาจจะเป็นปัญหาตอนกินได้ว่าเอ้ยกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดอะไรเงี้ยนะฮะส่วนถ้าใครมาบ่อยๆก็อาจจะพอรู้ว่าเอออ่ะอันนี้แหละเราชอบอันนี้เราก็กินอะไรเงี้ยอันที่เราแบบ ไม่ได้ชอบมากอะเราก็แบบละไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะฮะหรือแบบแต่ละครั้งก็อาจจะกินสลับไปสลับมาก็ว่ากันไปนะครับก็มีทางให้เลือกหลายหลากหลายหลายอย่างนะ เออก็ค่อยๆดูแลกันไปสำหรับ เด็กลูกเด็กเล็กแดงอะไรผู้ปกครองต้องคอยดูแลนะอย่าให้ตักเยอะเกินไปต้องเป็นภาระรับผิดชอบทีหลังนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอ่ะก็น้ำจิ้มอย่างที่บอกแล้วเติมได้ตลอดนะครับจริงผมกินเกลี้ยงนะแต่ว่าไปเติมมาเพิ่มนะครับทีนี้ วัตถุดิบก็ดีนะครับก็ด้วยความที่แบบเออเขาคุม เรื่องคอสได้อะไรได้เนี่ยก็คือเขาใช้วัตถุดิบที่ดีทั้งหมดเลย นะครับ ก็น่าจะแบบว่าเป็นที่ถูกใจสำหรับคนที่รักสุขภาพคนที่ชอบกินเยอะคือเหมือนกับว่า เป็นส่วนผสมของทุกๆคนแบบทุกๆสายเลยสามารถที่จะมากินด้วยกันได้นะครับสบายเลยนะครับกินเก่งก็มาได้สุขภาพก็มาได้กินน้อยก็มาได้สามารถที่จะมาจอยกันได้นะครับในร้านนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนั้นทีนี้ต้องเป็นขอบคุณทางร้านนะครับมีอาพี่นันทนาการมาแอบมาปึ๊บนี่นะครับ อันนี้เราสั่งมาเองเป็นซาลาเปา ซาลาเปาลาวาไข่เค็มนะครับอันนี้เป็นอภินันทนาการทางร้านเป็นมันโถ จิ้มกับนมข้นนะครับต้องขอ ยาสกัลลอยาสกินลาคอยรอนนะครับ ยาซาโกมุลลอคอยรอนนะครับ <laughs> แล้วแล้วไปทั่วไปหมดเลยนะครับไม่เป็นไรก็ต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะครับเริ่มจากไหนก่อนดี เอ่ออันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นเค็มใช่ไหมอันนี้หวานใช่ไหมอ่ะมา มาดูนะฮะ เราล้างมือแล้วโอ้โห นะครับ ไข่เค็มลาวาไส้ทะลักเนาะ ประมาณนี้ไหมสวยงามนะครับ ชิมเลยนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม กรอบนอกนุ่มในขออนุญาตเช็ด กรอบนอกนุ่มใน อืมแล้วก็ น้ำมันนะครับก็มีนิดนึง มีความคล้ายๆกินปลาท่องโกะเหมือนกัน แต่ว่ามีไส้ก็นี่ครับสลัดมัน อืม เรียนมาลางวาว อืม โอเคถัดไป ดูมันโถบ้างครับ มาใกล้ๆ เป็นไงบ้างโอ้โห หอมนะ กินเปล่าๆก่อนแบบไม่จิ้มสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม กรอบนอกนุ่มใน เป็นเหมือนพวก อาหารยูนานที่เขาแบบชอบมีในตัวหมั่นโถทอดนะครับ จิ้มกับนมข้น บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ชิม อื้อหือ มันเข้ากัน โอเค ขออนุญาตกินน้ำนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคงจะชอบคลิปนี้กัน แล้วก็ทางเรามีประมาณสักร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบคลิปละไงก็อย่าลืมไปย้อนดูกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับทุกช่องทางที่เราสื่อสารกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุม